รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติม และเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีความผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
ฉันไม่ให้ไป แกก็ไปไหนไม่ได้ เพราะฉันเป็นแม่แก แกต้องฟังฉัน เลิกใช้คำนั้นสักที แม่ไม่ใช่
พี่ชื่อโฮมนะ แล้วน้องชื่อ
หนอนค่ะ
ชื่อน่ารักดีนะ
สวยๆ อย่างน้องเนี่ยสนใจไปเป็นนางแบบในสังกัดพี่ไหม บางงานแต่งตัวสวยๆ ไปนั่งทานข้าว แป๊บเดียวเองอะน้องได้ละสามสี่หมื่น
เอาเป็นว่าถ้าวันหนึ่งเธอคิดได้ฉันยินดี
เพราะฉันคิดได้ยังไงล่ะ ฉันถึงไม่ทำ
เกม เกม
<laughs> กูก็บอกมึงแล้วไง ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่โง่พอที่จะเลือกเด็กผู้ชายห่วยๆอย่างมึงหรอก <laughs>
ไหนบอกว่าทำงานขายรถ ทำไมมาขายตัว
เกม พี่ไม่ได้ขายตัวนะเกม พี่ไม่ได้ขายตัวนะเกม
เราเลิกกันเถอะ แล้วอย่ามายุ่งกับผมอีก ผมเกลียดผู้หญิงแบบนี้
เกม เกมฟังพี่อธิบายก่อนสิ เกมฟังพี่อธิบายก่อนสิ มันไม่ได้มีอะไรเลยนะเกม
ผมเห็นพี่ออกมาจากห้องกับผู้ชายแบบนี้ พี่จะให้ผมคิดยังไง ผมน่าจะเชื่อแม่ตั้งแต่แรก แม่พูดถูกทุกอย่าง
ถ้าเกมไม่ฟังที่พี่อธิบายเลย เกมก็กลับบ้านไปฟ้องแม่ไป ไปเลย
เออ กูไปแน่ ใครจะอยากคบกับผู้หญิงอย่างมึงวะ และเงินที่มึงขายตัวเอามาเลี้ยงกูเนี่ย มึงเอาไปซะ กูไม่เอา
เกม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  เกมอย่าไปเลยนะเกมนะไหนเกมบอกว่าเกมรักพี่ไม่ใช่หรอเกมอย่าไปเลยนะเกมพี่
ไปผม
เกม
เอ้ยโอ้โห แบบนี้แหละ หนอน
พี่โฮม
เป็นไงบ้าง สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
แล้วว่าทำงานนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็หลายเดือนแล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะได้งานแบบนี้เนี่ย ก็แคสอยู่หลายงานเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมพี่เป็นคนบอกหนอนเองนะว่าหนอนนะเหมาะกับงานสายนี้ ถ้าครั้งที่แล้วให้เบอร์พี่ไว้นะป่านนี้พี่ขายงานให้เต็มหมดแล้วเฮ้ย ตอนนี้ตอนนี้เลย ขอเบอร์ได้ไหม นะเดี๋ยวพี่คอยส่งงานให้ไง อืม โธ่ <laughs>
ฮัลโหล
นอน กลับมาดูแม่หน่อยเร็วท่าทางไม่ค่อยดีเลย
แม่เป็นอะไรอะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่สบายหนักมากไอเป็นเลือดด้วยรีบๆมาดูนะหนอน แกต่างหากล่ะที่ต้องสำนึกในพระคุณของฉันฉันเป็นแม่แก ฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำเอาไป ค่าของแกไปนับดูเอา
แม่วางยาให้เสียเขาข่มขืนหนอนเหรอ แม่ทำแบบนี้กับหนอนได้ยังไงอะ
นอน นอน นอนเป็นไรไหม
เออ หนอนมีธุระด่วนนะคะ หนอนขอตัวก่อนนะคะ
อ้าว เฮ้ย
แม่ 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 แม่เป็นอะไรอะแม่ แม่เป็นอะไร
นอน นอนกลับมาแล้ว
แม่ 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 นี่แม่ไอเป็นเลือดเหรอ แม่แม่เป็นอะไรอะทำไมแม่ไอเป็นเลือดอะ
หมอบอกว่า แม่เป็นมะเร็ง แม่ขออะไรหน่อยสักอย่างได้ไหม อีกไม่นานแม่ก็ตายแล้ว แม่รู้ว่าแม่ทำไม่ดีกับหนอนหลายอย่าง แม่ขอโทษนะหนอน แม่ขอโทษจริงๆ อโหสิกรรมให้แม่ได้ไหมหนอน นะ ใจแม่ไหว้แม่ก็ยอม
แม่
แม่ไหว้ละ
แม่ แม่แม่เอาแม่ แม่
กลับมาอยู่กับแม่นะ กลับมาอยู่กับแม่ ให้แม่ได้ตายโดยที่เห็นหน้าหนอน แม่รักหนอนนะหนอน ลูกรัก กลับมาอยู่กับแม่เถอะ มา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 แม่ช่วยถือมา โอ้ยหอบอะไรเยอะแยะเลย นี่ แม่ทำกับข้าวทั้งหมดเอาไว้รอหนอนคนเดียวเลยนะเห็นไหมของโปรดที่หนอนชอบตั้งแต่เด็กๆเลย ฝีมือแม่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แม่ยังไม่สบายอยู่ แม่จะทำกับข้าวให้เหนื่อยทำไม
ไม่เป็นไรหรอก แม่อยากทำให้หนอนอะ ทานทานมา นี่ ตอนเด็กๆกันหนอนชอบมากนะ มาทานกัน อ่ะ ทำไมไม่ทานอ่ะลูก แม่รู้นะ หนอนไม่เชื่อใจแม่ใช่ไหม แม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะหนอน ทานเถอะนะหนอน นะ แม่ไม่วางยาหนอนอีกแล้ว เชื่อใจแม่เถอะ แม่รู้ แม่มันชั่วแม่มันเลวแม่มันผิด เคยวางยาหนอน ขอร้องได้ไหมลูก เชื่อใจแม่อีกสักครั้ง แม่อยากได้ความเชื่อใจของหนอนกลับคืนมานะลูกนะ ถ้าหนอนไม่เชื่อใจแม่ แม่ทานให้หนอนดูก็ได้นะ
คราวนี้หนอนจะทานได้หรือยังคะลูก
เฮ้ยใครวะขออยู่ได้
ว่าไง
เฮ้ยต้น เฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะคืนเงินกู
นี่เฮ้ยมึงใจเย็นดิวะ มึงมาหากูถึงนี่เลยเหรอกูไม่หนีมึงหรอกแต่กูยังไม่มี
มึงไม่มี หรือมึงเล่นพนันออนไลน์หมดแล้ว
ก็เออดิวะ ซวย ซวยชิบหายเลยแม่งหมดเกลี้ยงไอ้ตอนเนี้ยแต่มึงไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวกูเล่นได้กูคืนมึงเท่าตัวเลย
กูไม่อยากได้เงินคืนเท่าตัวหรอกเว้ย แต่กูอยากได้เงินคืนเท่าที่กูให้มึงยืมไป
ใจเย็นดิวะ
ใจเย็นเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยไอ้ต้นเฮ้ยกูเพื่อนมึงนะ
ใจเย็นเหรอฮะ เพื่อน เพื่อนกูแจ้งตำรวจจับได้เหมือนกันเว้ย
เออไอ้กูขอเวลาก่อน
มึงรีบหาเงินมาให้กูเลยนะ ไม่งั้นน่ะ มึงโดนหนักกว่านี้แน่
เออ
เสี่ยเขามาเยี่ยมแม่ไปทักทายเขาหน่อยสิลูก
ออกไป ออกไป
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า